หนุ่มศรรามไม่ทนอีกต่อไปแล้ว เคลื่อนไหวกลางไอจีอดีตเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์ หลังจากที่หนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์รูปทะเบียนหย่าพร้อมตัดขาดจากติ๊กอดีตเมียนะครับ และได้ให้ติ๊กออกจากบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และได้แจ้งว่านะครับหนี้ใดๆที่ก่อจากอดีตภรรยาหรือติ๊กนะครับ ไม่ขอรับผิดชอบอีกแล้วให้ทวงถามที่ติ๊กแทนนะครับ หลังมีวีรกรรมมากมาย แอบกดขึ้นบัตร ATM ของศรรามไปแล้ว 450,000 บาทนะครับ และคดีโกงหน้ากากอนามัยไปอีก 900,000 บาท ซึ่งศรรามได้จ่ายคืนให้เจ้าทุกข์ไปแล้วนะครับ และอมเงินมัดจำแสดงคอนเสิร์ตอีก 55,000 และยังมีอื่นๆที่ศรรามไม่ได้บอกนะครับ และต่อด้วยขโมยทองของลูกไปอีก 10 บาทหรือมากกว่านั้นนะครับ ต่อมาก็มีเจ้าหนี้มาทวงถึงหน้าบ้านนะครับ เนื่องจากหนุ่มศรรามห่วงความปลอดภัยคนในบ้านจากการทวงหนี้ของเจ้าหนี้นะครับ และล่าสุดนะครับวินมอเตอร์ไซค์ก็คอมเมนต์ทวงหนี้ของติ๊ก โดยให้ศรรามมาช่วยชดใช้หนี้แทน และล่าสุดนะครับทางด้านหนุ่มศรรามได้ออกมาเคลื่อนไหวกลาง IG อีกครั้งนะครับ โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่านะครับเป็นการตัดขาดความสัมพันธ์กับอดีตเมียแล้วนะครับ เพราะทางด้านหนุ่มศรรามเนี่ยได้กดเลิกติดตาม Instagram ของอดีตเมียติ๊กบิ๊กบราเธอร์ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารแจ้งเตือนอัปเดตกัน